เดี๋ยวเราจะกินช่วงช่วงนี้ เราก็จะมาชำแหละกัน ใครอยากมาชิมก็มาเลย ปุ๊บ อืม อืม นี่ก็คือเนื้อของเขานะครับ อืม เพราะเราไล่เลือดมามันก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวจั๊วะ อืม อืม นี่ครับ เฮ้ย แมวขโมยว่ะ อืม อืม ชุ่มๆเลย อืม ตกเองบ่มเอง กินเองจ้า อือหือ เคยกินป่ะครับ เคยกินกันเปล่าหืม เคยกินกันเปล่าอ๋อ ไม่เคย เสียดายเนาะ อืม รู้จักปะจ้าปลาช่อนน่ะ ไม่ใช่ปลาช่อนนานะปลาช่อนทะเลจ้า เนี่ย อืม ยังอยู่อีกครึ่งตัว นี่ เพิ่งหั่นไปครึ่งตัวครับ เหลือครึ่งตัว ไม่ไหวแล้วกินคนเดียวกินไม่ไหว อืม ไม่คาวเลยครับ อร่อยเกิน จริงครับ อืม ดูตอนใหญ่ๆ อืม จิ้มจิ้มนี่ นุ่มเลย เอาเรื่อง